สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force ช่องที่นำเสนอเรื่องราวด้านการบินทางทหาร เทคโนโลยีอากาศยานและประวัติศาสตร์การรบของกองทัพอากาศทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นี่คุณจะได้พบกับการรีวิวเครื่องบินรบทั้งในอดีต ปัจจุบันและอนาคตพร้อมการวิเคราะห์คุณสมบัติด้านเทคนิค อาวุธยุทโธปกรณ์ และการใช้งานจริงในภารกิจเพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆเกี่ยวกับโลกแห่งการบินทางทหาร วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ Gripen E รุ่นอนาคตในปี 2026 เครื่องบินรบขนาดเบาที่ถูกยกให้เป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในโลก ด้วยการออกแบบที่เน้นความคล่องตัว เทคโนโลยีล้ำสมัยและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการที่ต่ำกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นใหญ่ Gripen E ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องบินรบธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์แห่งความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและความคุ้มค่า เครื่องบิน Gripen E สร้างขึ้นโดยบริษัทซาบของสวีเดนโดยพัฒนามาจาก Gripen C D ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงการพัฒนาเวอร์ชัน E นี้เน้นการเพิ่มพลังเครื่องยนต์ ความสามารถบรรทุกอาวุธที่มากขึ้น และระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย ทำให้สามารถรับมือกับการรบสมัยใหม่ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ การโจมตีทางไซเบอร์ และการป้องกันทางอากาศที่ซับซ้อน หากมองจากสเปคเบื้องต้น Gripen E มาพร้อมกับเครื่องยนต์ General Electric F414G ที่ให้แรงขับมากกว่า 22,000 ปอนด์ทำให้เครื่องบินสามารถทำความเร็วได้ถึงแมท 2 และยังคงมีความคล่องตัวสูงแม้ในสภาพการบินที่กดดัน ตัวเครื่องออกแบบมาให้มีรัศมีปฏิบัติการที่ไกลขึ้นกว่าเดิม สามารถทำการบินได้ไกลกว่า 1,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง และถ้าเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศก็สามารถขยายภารกิจได้อีกยาวนาน Gripen E ถูกออกแบบด้วยแนวคิดที่ว่าเครื่องบินรบยุคใหม่จะต้องมีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้อย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง ไม่ว่าจะเป็นภารกิจครองอากาศการโจมตีภาคพื้นดินการสอดแนมหรือแม้กระทั่งสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ตัวเครื่องสามารถติดตั้งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ครบวงจร ซึ่งช่วยให้สามารถหลบเลี่ยงการตรวจจับของเรดาร์และต้านทานการโจมตีจากขีปนาวุธนำวิถี จุดเด่นอีกประการคือระบบเรดาร์ AESA Raven ES05 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน และสามารถติดตามได้ทั้งเครื่องบินรบ ขีปนาวุธ และยานพาหนะภาคพื้นดินเรดาร์นี้ยังถูกออกแบบมาเพื่อการรบในอนาคตที่ต้องใช้ข้อมูลจำนวนมาก และการประมวลผลที่รวดเร็ว ทำให้ Gripen E มีความได้เปรียบในการเผชิญหน้ากับเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยเช่นกัน เมื่อพูดถึงอาวุธ Gripen E สามารถบรรทุกอาวุธได้มากถึง 10 จุดติดตั้งรวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศแบบเมตอที่ขึ้นชื่อเรื่องพิสัยยิงที่ไกลและความเร็วสูง ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นแบบเทารัสที่สามารถโจมตีเป้าหมายที่มีการป้องกันแน่นหนา รวมถึงระเบิดนำวิถีแบบต่างๆ และจรวดหลายชนิดด้วยความสามารถนี้ทำให้ Gripen E กลายเป็นเครื่องบินรบที่ครอบคลุมทุกภารกิจในสนามรบสมัยใหม่ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Gripen E เป็นที่สนใจ คือค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำกว่าเครื่องบินรบตะวันตกหลายรุ่น เช่น F-35 หรือ Eurofighter Typhoon เครื่องบินสามารถบำรุงรักษาได้ง่าย ใช้เจ้าหน้าที่ไม่มาก และสามารถขึ้นบินจากรันเวย์สั้นหรือถนนหลวงที่ดัดแปลงเป็นสนามบินชั่วคราวได้ นี่คือจุดแข็งที่ทำให้ Gripen E เหมาะสมกับประเทศที่ต้องการกำลังทางอากาศที่มีประสิทธิภาพแต่ไม่สิ้นเปลืองเกินไป ในด้านเทคโนโลยีห้องนักบิน Gripen E มาพร้อมกับ Glass Cockpit แบบใหม่หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่แบบ Wide Area Display ที่ทำให้นักบินสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ทันที รวมถึงระบบ Helmet Mount Display ที่นักบินสามารถเล็งอาวุธและควบคุมเครื่องบินด้วยการหันศีรษะ เทคโนโลยีเหล่านี้เพิ่มความเร็วในการตัดสินใจและลดภาระงานของนักบิน ทำให้สามารถมุ่งเน้นไปที่ยุทธวิธีได้มากขึ้น นอกจากนี้ Gripen E ยังมีระบบ Data Link ที่ล้ำสมัยสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่น รวมถึงกองกำลังทางเรือและภาคพื้นดิน ทำให้เกิดการบูรณาการข้อมูลในสนามรบแบบเครือข่าย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสงครามสมัยใหม่ เพราะผู้ที่มีข้อมูลมากกว่าย่อมได้เปรียบ ถ้ามองไปข้างหน้าในปี 2026 Gripen E จะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่หลายประเทศจับตามอง ไม่เพียงแต่เพราะสมรรถนะที่สูง แต่ยังเพราะความสมดุลระหว่างราคากับคุณภาพ หลายประเทศในยุโรปอเมริกาใต้และเอเชียกำลังพิจารณาเครื่องบินรุ่นนี้เพื่อเสริมสร้างกองทัพอากาศ ตัวอย่างเช่น บราซิลที่ได้สั่งซื้อ Gripen E แล้วและกำลังใช้งานจริงรวมถึงความเป็นไปได้ที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจสนใจในอนาคต ในมุมมองของอนาคต Gripen E อาจไม่ใช่เครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดหรือเร็วที่สุด แต่คือเครื่องบินที่ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ที่เน้นความรวดเร็ว การสื่อสารและการใช้งานที่ยืดหยุ่นโดยเฉพาะในปี 2026 ที่โลกกำลังเผชิญกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นสงครามไฮบริดการโจมตีทางไซเบอร์ หรือระบบอากาศยานไร้คนขับ Gripen E จะสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท้ายที่สุด Gripen E ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่คือแพลตฟอร์มทางทหารที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และสามารถอัปเกรดได้ในอนาคตเทคโนโลยีที่ใช้ไม่ถูกจำกัดอยู่แค่ปัจจุบัน แต่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความต้องการใหม่ๆของกองทัพที่ใช้งานทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีอายุการใช้งานยาวนานและคุ้มค่าการลงทุน และนี่คือรีวิวเกี่ยวกับ Gripen E รุ่นอนาคตในปี 2026 ทั้งในด้านสเปคคุณสมบัติและความเป็นไปได้ในสนามรบจริง หากคุณชื่นชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งให้กับช่อง RTAF Sky Force เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆเกี่ยวกับโลกการบินทางทหารแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ